เห็นแสง สีม่วง แสงแห่งดาวเสาร์นะคะ ขณะนี้ ล้อมรอบตัวคุณ แสงสีม่วงนะคะ เห็นแสงสีม่วงนี้ล้อมรอบตัวคุณ วงแหวนนี้ จะเป็นวงแหวน ที่เหมือนเป็นเกราะ ชิลนะคะ ป้องกันพลังลบ และนำพลังลบ ภายในของเรา ออกไปนะคะ วงแหวนนี้จะหมุนเป็นสีม่วง แสงแห่งพลังใจ แสงแห่งความอดทนและปัญญา โอมสนิสนิยา นามหา โอมสนิสนิยา นามหา ให้แสงสีม่วงนี้นะคะ ไหลเข้ากลางอกเป็นวงแหวนแห่งพลัง ที่หมุนรอบ หัวใจของคุณนะคะ ให้แสงแห่งดาวเสาร์นี้หมุนรอบหัวใจของคุณ โอมสนิสนิยะนามหา ข้าขอเปิดใจรับบทเรียน ของชีวิต ด้วยความสงบและปัญญา ให้เราอยู่กับความนิ่งตรงนี้นะคะ และค่อยๆสังเกตความรู้สึกที่ลอยเข้ามา เรามีอะไร ที่ต้องอดทนและรอคอยอยู่ ให้พิจารณาสิ่งที่เรา อดทน ด้วยความยากลำบาก วันแล้ววันเล่า ที่เราอดทนรอสิ่งนั้นอยู่และยังไม่ได้มา ให้พิจารณา และให้ปล่อยไปนะคะ ไม่ต้องไปคุ้นคิดหมกมุ่นว่าทำไมเราถึงไม่ได้มันสักที และเมื่อไหร่ที่เราจะได้มัน ให้เพียงแต่เรารับรู้ว่า เรากำลังรอคอยสิ่งนั้น และสิ่งนั้นมันยังมาไม่ถึง เรารู้แล้ว แต่เรายังไม่ต้อง ไปวิงวอนร้องขอไปคาดหวัง เพื่อที่จะให้ได้สิ่งนั้นมาเมื่อยังไม่ได้ก็จะหมกมุ่นคุ้นคิดไม่ต้องนะคะปล่อยออกไปเลย ให้ปล่อย ให้ปล่อยสิ่งที่เรารับรู้แล้วว่าเรารออยู่ ให้เราพิจารณาด้วยความเข้าใจและปัญญาของเราว่า เรากำลังเผชิญบทเรียนอะไรตอนนี้ในชีวิต สิ่งที่เรายังไม่ได้มานั้นน่ะ และในระหว่างทางที่เรากำลังรอสิ่งเหล่านั้นอยู่น่ะ เรา พบบทเรียนอะไร เราพบคนที่ไม่จริงใจ คนที่เอาเปรียบ ให้เรารับรู้นะคะ ว่า ดีแล้ว ที่สิ่งเหล่านี้เข้ามาไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมาดีหมด เพราะมาให้เราเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นเรียนรู้ขึ้นรอบคอบขึ้น เราจะไม่ไว้ใจคนง่ายเกินไป เราจะไม่ นั่งวิงวอนร้องขอโชคลาภ ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งหรืออะไรนะคะ แต่เรารู้ว่าเรายังมีร่างกาย ที่แข็งแรง ที่เราจะผ่านทุกๆปัญหา ทุกๆอุปสรรคที่เข้ามาได้ ตราบที่เรายังมีฐานมั่นคง คือธาตุดินของเรานี้ยังมั่นคงอยู่เสมอและยังมีบ้านที่มั่นคงนี้ และยังมีร่างกายที่แข็งแรงนี้เพื่อให้เราแก้ไขปัญหาต่อไปให้เรารับรู้ความยากลำบากบทเรียนที่เข้ามาในชีวิตแล้วเราก็ปล่อยไป ไม่ต้องไปยึดติด กับทุกความยากลำบากนั้นนะคะ ไม่ต้องไปกังวลว่าแล้วพรุ่งนี้ฉันจะเจออะไรอีกฉันจะเจออะไรที่หนักหนากว่านี้ไหมปล่อยมันไปทุกอย่างนะคะ ให้เรา มองด้วยความเข้าใจและด้วยปัญญาและเมตตานะคะ จากนั้นให้เรามองปัญหาเหล่านั้นที่เราเจออยู่ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรก็ตามปัญหาที่เราต้องไปขึ้นศาล ปัญหาที่เราจะต้อง เผชิญความยากลำบากทุกอย่างนั้น ให้นำมาเป็นครูของเรานะคะ เราจะรู้แล้วว่าเรามีจุดอ่อนอะไร นะ และเราจะป้องกันชิวทำสิ่งเหล่านั้นไม่ให้เกิดขึ้นอีก เช่น ถ้าเราความยากลำบากที่เป็นครูที่เราต้องไปขึ้นศาล เพราะว่าเราเนี่ย ขับรถ ทับเส้นเหลืองผิดกฎจราจรเราก็รู้แล้ว ต่อไป เราจะต้อง follow the rule เราจะต้องปฏิบัติตามกฎ นะคะไม่รีบไปแบบช้าๆแต่มั่นคงด้วยพลังแห่งดาวเสาร์ ไม่ต้องรีบเปลี่ยนเลนถ้ามัน ยังเปลี่ยนไม่ได้ถ้ามันเป็นเส้นคู่สีเหลืองมันเหมือนเกาะกลางถนนเราข้ามไม่ได้นอกจากจะเป็นเส้นประเราถึงจะไปได้แม้แต่กระทั่งคันเดียวเราก็จะไม่ไป แม้แต่กระทั่งว่าคันหน้านี้ มันเป็นทางว่างเราไปได้เราก็จะไม่ไปเราไม่ต้องดูว่าเราต้องมีตำรวจไหมจะเจอใบสั่งไหม เรา follow the rule ด้วยจิตวิญญาณของเราไม่ใช่ด้วยตำรวจนะคะ ให้เราเข้าใจตรงนี้ พิจารณาไปนะคะ ให้เราอยู่กับความนิ่ง อยู่กับความรู้สึกที่ลอยขึ้นมา สิ่งใดที่มันขึ้นมาเราเข้าใจแล้วเราก็ปล่อยไปปล่อยไป ปล่อยออกไป มีวงแหวน ที่ รอบหัวใจเราเสมอนะคะสีม่วงของดาวเสาร์รอบกายเราคลีนล้างบอดี้ของเรา หายใจเข้าลึกยาว มั่นคง หายใจออกเบา สบายผ่อนคลาย ทุกปัญหามีทางออก ตราบที่เรายังมีชีวิตอยู่มีหัวใจที่เข้มแข็งอยู่ทุกปัญหามีทางออกเสมอ ขอขอบคุณบทเรียนแห่งดาวเสาร์ ที่หล่อล้อมจิตใจของข้าพเจ้าให้เข้มแข็ง ขอให้ข้าพเจ้าตื่นรู้ในทุกบททดสอบ ด้วยความเมตตา และปัญญา ขอขอบคุณขอขอบคุณขอขอบคุณ ขณะนี้นะคะ ให้เราเคลื่อนจิตของเรา ไปที่จักระที่หก และเคลื่อนไปที่จักระที่เจ็ด จะมีพีระมิดเล็กนะคะ อยู่บนศีรษะของเรา ให้เรานำจิตของเราไปไว้ที่ยอดของพีระมิด แล้วก็มองลงมา ที่ฐานนะคะรอบที่หนึ่งนะคะ มองมาตามเส้นของพีระมิดที่มีทั้งหมดสิบสามเส้น รอบที่หนึ่งรอบที่สองขึ้นไปที่ยอดใหม่นะคะ รอบที่สาม จากยอดนะคะมาฐาน และขณะนี้นะคะเราจะนำจิตของเราอยู่ที่จักรที่เจ็ด และจะส่งพลังไปที่ ทะเลอันดามันนะคะ ด้านซ้ายนะคะ ที่อยู่ในภาพแผนที่ของประเทศไทยนะคะ จะมีถ้าเรา นำตัวเองเป็นประเทศไทยเนี่ย ด้านซ้ายจะเป็นอ่าวไทยด้านขวาจะเป็นอันดามันด้านขวาอันดามันที่ห่างจากพังงาไปสี่ร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรที่มีแผ่นดินไหวนะคะ มาประมาณร้อยกว่าครั้งแล้วนะคะ ตรงนั้นมันจะมีถ้าเราดูในแผนที่มันจะมีเป็นวงกลมสีแดงสีส้มสีเหลืองสีแดงก็คือที่เพิ่งเกิดมาไม่กี่ชั่วโมงสีส้ม หนึ่งวันสีเหลืองสองวันอะไรอย่างนี้นะคะให้เราส่งพลังไปตรงนี้ให้ สงบนะคะให้ให้ สงบผ่อนคลายแผ่นดินไหวข้างใต้นี้นะคะ ที่เกิดการปะทุเนี่ยเราส่งความเย็นของเราวันนี้ออกไปพลังแห่งความเมตตา ที่เรา ได้เจริญสมาธิ ดาวเสาร์มาแล้วนะคะ พลังแห่งความเมตตาความเย็น ส่งลงไปผ่อนคลาย ตรงนี้นะคะ แล้วก็ที่ญี่ปุ่นนะคะ ที่เกาะคิวชู ที่มีแผ่นดินไหว หลายพันครั้งแล้วนะคะนับตั้งแต่เดือนพฤษภามาจนถึงปัจจุบันนะคะ ให้ผ่อนคลายนะคะ ผ่อนคลาย ขณะนี้ถ้าเรารู้สึกหน่วงที่จักรที่หกให้เราหยุดส่งได้นะคะ ขอขอบคุณพลังแห่งเถิงเดและพลังแห่งดาวเสาร์ ที่น้อมนำมาช่วย บำบัด ตนเอง และโลกวันนี้นะคะ ให้ค่อยๆเคลื่อนจิตลงมาที่จักรที่สี่ ตอนนี้นะคะให้เราแผ่เมตตาให้กับ ตนเองนะคะ ให้แผ่เมตตาออกไปเป็นแสงออร่า คุมกายของเรา คุมกายของเราแล้วก็ขอบคุณเทวดาคุรุผู้รักษาตัวขอบคุณดาวเสาร์ขอบคุณ เถิงเด ขอบคุณ เจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ที่ บ้านของเรานะคะ แผ่ให้ทุกชีวิตที่อยู่ที่นี่นะคะ ครอบครัวพ่อแม่พี่น้องสามีภรรยาลูกเต้า รถราเครื่องใช้ ไฟฟ้าคริสตัล ต้นไม้ใบหญ้า หมาแมวทุกคนที่อยู่ในบ้านนะคะแผ่พลังนี้ออกไป เจ้าที่เจ้าทางอยู่ที่นี่ ให้ทุกคน มีความสุขมีความสมบูรณ์นะคะ แผ่ออกไป ในหมู่บ้านที่เราอยู่อาศัยไกลออกไป ในซิตี้ของเรา ในเมืองในจังหวัดนะคะ ตำบลอำเภอจังหวัดประเทศ จากนั้นก็เป็นทวีปนะคะทวีปเอเชีย ทวีปเอเชียนะคะผ่อนคลายได้รับความสุข แผ่นดินไหวข้างใต้น้ำใต้ทะเลใต้แผ่นดินรอยแยกนี้ให้ได้รับความชุ่มเย็นและความสุขนี้ แผ่ออกไปอีกนะคะ ทวีปยุโรป ทวีป ออสเตรเลีย ทวีป แอฟริกา ทวีปอเมริกาเหนือ อเมริกาใต้ ทวีปแอนตาร์กติกา แผ่ไปให้โลกทั้งใบ แผ่ขึ้นไปเบื้องบน ไปชั้นบรรยากาศข้างบน ข้างบนนะคะขึ้นไป ในชั้นเทวโลกข้างบนขึ้นไป ถึงดวงดาว ดวงดาวต้นกำเนิด กาแล็กซี่ข้างบนทางช้างเผือกขึ้นไปนะคะ และลงมาที่เบื้องล่าง แผ่นดิน อันแตกแยกนี้ลงไปให้ลึก แกนกลางโลก ลงไป ถึง ภพภูมิพญานาคทั้งหลาย นรกร้อนนรกเย็นนะคะ หลังจากนั้นให้นำดวงจิตขึ้นมาทุกเส้นสายพลังงานกลับมาให้ครบถ้วนไม่ว่าเราจะไปที่ใด ไปโปรดที่ใด ให้ดึงกลับมาให้ครบถ้วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อนับ ถึงห้านะคะให้เราตื่นลืมตาขึ้นมา ด้วยจิตใจที่เบิกบานและสติสัมปชัญญะ ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วิสัยทัศน์ที่เยี่ยมยอดนะคะห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ก็เรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้ ไม่ทราบว่าวันนี้เป็นวันเสาร์ก็เกือบหนึ่งชั่วโมงพอดีเนาะ เริ่มมาตอน ใช่ หาห้าสิบนาทีห้าสิบสี่นาทีโอเค วันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะได้ ฝึก แล้วรู้สึกยังไงแชร์ให้ฟังหน่อยนะคะ เอ่อเดี๋ยวขอฟังคุณลีหน่อยนะคะ
ครับอาจารย์เมย์ ก็ ไปได้ตามที่อาจารย์เมย์ไกด์นำอะครับ รู้สึก อ่า เรียกอะไรโปร่งโล่งครับ